สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาพักใจ ที่ที่เราจะค่อยๆ วางความหนักของวันลงทีละนิด แล้วหยิบความสบายใจเติมกลับเข้าไปแทนที่ครับ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ เวลาที่เราเดินไปเจอใครสักคนที่ดูน่าสงสาร นั่งอยู่ริมทาง หรือโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือในโลกออนไลน์ ใจเรามันสั่นไหวด้วยความเมตตา อยากจะหยิบยื่นน้ำใจ อยากจะโอนเงินไปช่วย แต่แวบหนึ่งในความคิดก็มีเสียงกระซิบแย้งขึ้นมาว่า เขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่า หรือเขาแค่กำลังหลอกเรา ความลังเลสงสัยนี้บางครั้งมันกัดกินใจเรานะครับ ให้ไปแล้วมารู้ทีหลังว่าเป็นมิจฉาชีพ ก็เจ็บใจ ครั้นจะไม่ให้ก็กลัวว่าถ้าเขาเดือดร้อนจริง เราจะกลายเป็นคนแล้งน้ำใจไปหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันยาวๆในเรื่องละเอียดอ่อนนี้ครับ เราจะมาไขปมในใจกันว่า การให้ทานกับคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เราจะได้บุญไหม และคนที่เอาความน่าสงสารมาหากิน โกหกคนทั้งโลกเพื่อแลกเศษเงิน ปลายทางของเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างตามกฎแห่งกรรม ขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆ หรือเอนกายลงนอน ปล่อยวางความกังวลทิ้งไป แล้วมาฟังเรื่องเล่าแห่งสติเรื่องนี้กันครับ ท่านบุญมาเป็นคนที่มีจิตใจงดงามดั่งทองคำครับ บ้านของท่านเปิดกว้างต้อนรับผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอ ใครมาขอข้าว ท่านให้ข้าว ใครมาขอยา ท่านให้ยา ท่านถือคติว่า ทรัพย์สินที่มี ตายไปก็เอาไปไม่ได้ สู้เปลี่ยนเป็นเสบียงบุญติดตัวไปดีกว่า จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายวัยกลางคน รูปร่างซูบผอม แต่งกายมอมแมม เดินขากระเพกเข้ามาหาท่านบุญมา พร้อมน้ำตานองหน้า เล่าว่าบ้านถูกไฟไหม้ ลูกเมียไม่มีที่ซุกหัวนอน ตัวเองก็ป่วยหนักทำงานไม่ได้ ท่านบุญมาเห็นแล้วเวทนาจับใจครับ จึงมอบเงินก้อนใหญ่ให้ พร้อมกับผ้าห่มและอาหารแห้งอีกเต็มคันรถ ชายคนนั้นกราบขอบพระคุณแล้วจากไป ท่านบุญมารู้สึกอิ่มเอมใจมากครับ แต่แล้วความจริงก็ปรากฏในอีกไม่กี่เดือนต่อมา เมื่อท่านบุญมาเดินทางไปต่างเมือง และบังเอิญไปเห็นชายคนเดิมกำลังนั่งดื่มสุราเฮฮาอยู่ในวงเหล้า ใส่ทองเส้นโต ร่างกายดูแข็งแรงดี ไม่มีความเจ็บป่วยหรือความทุกข์ร้อนใดๆเลยทีเดียว ชาวบ้านแถวนั้นกระซิบว่า ชายคนนี้คือนักต้มตุ๋นมืออาชีพ ที่แกล้งจนเพื่อหลอกเงินเศรษฐีมาเสวยสุข วินาทีนั้น หัวใจของท่านบุญมาเหมือนถูกกรีดด้วยมีดครับ ไม่ใช่เพราะเสียดายเงิน แต่เสียดายความรู้สึก ท่านโกรธจนตัวสั่น คิดในใจว่า คนเลว เอาความเมตตาของข้าไปย่ำยี ต่อไปนี้ข้าจะไม่ให้อะไรใครอีกแล้ว คนจนทุกคนคือคนลวงโลก ไฟแห่งโทสะเผาไหม้ใจท่านเศรษฐี จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ จากคนที่เคยยิ้มแย้ม กลายเป็นคนหน้านิ่วคิ้วขมวด ระแวงไปหมด ความทุกข์นี้หนักหนา จนท่านบุญมาต้องแบกหน้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ขาว พระอริยสงฆ์ผู้เฒ่าบนยอดเขา เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ ท่านเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงปู่ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แล้วถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่า หลวงปู่ครับ ผมโง่ใช่ไหมที่โดนหลอก แล้วเงินที่ผมให้ไอ้โจรคนนั้นไป ผมจะได้บุญบ้างไหม หรือว่าผมได้แต่ความเจ็บใจเปล่าๆ หลวงปู่ขาวนั่งหลับตาฟังนิ่งๆ ก่อนจะลืมตาขึ้น ยิ้มด้วยความเมตตา แล้วชี้ไปที่ตะเกียงน้ำมันที่จุดสว่างอยู่ข้างหน้า ท่านถามเศรษฐีว่า โยมบุญมา ตอนที่โยมจุดไฟให้ตะเกียงนี้ โยมตั้งใจจะให้แสงสว่างใช่ไหม เศรษฐีตอบ ใช่ครับหลวงปู่ หลวงปู่ถามต่อ แล้วท่านน้ำมันในตะเกียงนี้ มันเป็นน้ำมันเกรดไม่ดี มีตะกอนขุ่น แต่ไฟมันก็ติดสว่างขึ้นมาแล้ว ถามว่าแสงสว่างที่เกิดขึ้นตอนแรก มันเป็นของจริงไหม ท่านเศรษฐีนิ่งคิด หลวงปู่จึงไขปริศนาธรรมให้ฟังว่า จำไว้นะโยม บุญสำเร็จได้ด้วยเจตนา วินาทีที่โยมหยิบยื่นเงินก้อนนั้นไป จิตของโยมมีความเมตตาบริสุทธิ์เต็มร้อย โยมอยากให้เขาพ้นทุกข์ วินาทีนั้นบุญเกิดแล้ว และสำเร็จจบกระบวนการไปแล้ว แสงสว่างแห่งการให้ได้เกิดขึ้นที่ใจโยมแล้ว ส่วนเขาจะเป็นคนดีหรือคนเลว นั่นเป็นเรื่องของเขา เป็นสมบัติของเขา เปรียบเหมือนโยมตักน้ำสะอาดรดลงไปที่ต้นไม้ แม้ต้นไม้นั้นจะเป็นต้นไม้มีพิษ แต่น้ำของโยมก็ยังเป็นน้ำสะอาดวันยังค่ำ การกระทำของโยมสมบูรณ์แล้ว อย่าให้ความชั่วของคนอื่นมาลบล้างความดีในใจเรา อย่าให้คนโกหกคนเดียวมาทำให้เราเลิกทำความดีนะครับ ท่านเศรษฐีฟังแล้วก็เริ่มเบาใจครับ แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วคนชั่วคนนั้นแหละครับหลวงปู่ เขาเอาความสงสารของคนอื่นมาหากิน เขาจะลอยนวลเสวยสุขแบบนั้นเหรอ หลวงปู่ขาวส่ายหน้าช้าๆ สายตาเปลี่ยนเป็นจริงจัง ไม่มีใครลอยนวลพ้นกฎแห่งกรรมไปได้หรอกโยม สิ่งที่เขากำลังทำคือการกินถ่านไฟแดงๆเข้าไปในท้องโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่เทศนาเรื่องกฎแห่งกรรมไว้น่ากลัวมากครับ ท่านบอกว่า การแกล้งจน แกล้งเจ็บป่วย เพื่อหลอกลวงทรัพย์จากผู้มีศรัทธา คือการขโมยความเมตตา ซึ่งเป็นบาปที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าขโมยของทั่วไป กรรมในปัจจุบัน จิตใจของเขาจะไม่มีความสงบสุขที่แท้จริง ต้องคอยหลบซ่อน โกหกซ้ำซ้อน และมักจะมีเหตุให้ทรัพย์ที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์นั้น วิบัติหายไป เช่น ป่วยหนักจริงๆ ตามปากที่แช่งตัวเอง หรือถูกโกง ถูกปล้น กรรมในภพหน้า นี่คือน่ากลัวที่สุดครับ พระพุทธองค์เคยตรัสถึงเปรตจำพวกหนึ่ง ที่เรียกว่าเปรตปากเข็ม หรือเปรตกินไฟ คนที่หลอกลวงเอาเงินทำบุญ หรือเงินสงเคราะห์ของคนอื่นมาเป็นของตน ตายไปมักจะไปเกิดเป็นเปรตที่หิวโหยตลอดกาล แต่กินอะไรไม่ได้ เพราะปากเท่ารูเข็ม หรือบางจำพวกต้องกินก้อนเหล็กแดงๆร้อนๆแทนข้าว เพราะตอนเป็นมนุษย์กลืนกินศรัทธาของคนอื่นด้วยความร้อนของกิเลส หลวงปู่ทิ้งท้ายไว้ว่า คนให้ทานคือผู้ชนะกิเลส ส่วนคนหลอกลวงคือผู้แพ้ที่กำลังสะสมเชื้อไพลเผาตัวเอง โยมจงสงสารเขาเถอะ อย่าไปโกรธแค้นเลย เพราะนรกที่เขากำลังจะไป มันทรมานกว่าความเจ็บใจของโยมเยอะนัก คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของท่านบุญมาสอนอะไรเราบ้างครับ ท่านสอนให้เรารู้ว่า การทำบุญนั้นต้องประกอบด้วยปัญญาครับ ก่อนให้พิจารณาตามสมควร ดูตามความเหมาะสม ไม่ให้ตนเองเดือดร้อน ขณะให้ตั้งจิตให้บริสุทธิ์เต็มใจให้ หลังจากให้ให้วางใจลงทันที ตัดขาดจากของสิ่งนั้น อย่าไปยึดติดว่าเขาจะเอาไปทำอะไร ถ้าเขานำไปใช้ผิด นั่นคือกรรมของเขาไม่ใช่ความหมองใจของเรา หากวันพรุ่งนี้คุณเจอคนที่ดูเดือดร้อน แล้วใจคุณสั่งให้ช่วย ก็ช่วยเถิดครับ ช่วยเท่าที่ไหว ช่วยด้วยข้าว ปลา อาหาร หรือช่วยด้วยแรงกาย เพราะโลกใบนี้ยังต้องการคนใจดีแบบคุณอยู่ครับ อย่าปล่อยให้คนใจร้ายไม่กี่คนมาเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนใจดำเลยนะครับ ให้เกราะแห่งความดีคุ้มครองใจคุณ ให้บุญรักษาเจตนาอันบริสุทธิ์ของคุณไว้ คืนนี้ลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับ ว่าเรายังมีตะกอนความขุ่นมัวจากการให้ครั้งไหนหลงเหลืออยู่ไหม ถ้ามีให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ปล่อยวางมันไปกับลมหายใจ อโหสิกรรมให้พวกเขา แล้วแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายครับ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่จิตใจของคุณเบาสบาย สะอาด สว่าง สงบครับ สำหรับท่านที่ชอบฟังเรื่องราวเตือนใจแบบนี้ก่อนนอน อย่าลืมไปที่ช่องธรรมะก่อนนอน Podcast นะครับ ที่นั่นยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ครับ สาธุ